ไม่สนคนรอบข้างแย่งไฮโซต่อชมพู่ อารยา อาณาจักร 100 ล้านหมิงจิรกิติยา อดีตนางสาวไทย ขึ้นแท่นผู้บริหารในวัย 39 ต้องบอกเลยว่าสวยและรวยมากของจริงค่ะคนนี้ สำหรับนางงามตัวแม่ หมิงจิรกิติยา อดีตนางงามสายหวาน นางสาวไทยปี 2546 และในตอนนี้เธอนั่งแท่นผู้บริหารเปิดธุรกิจส่วนตัว แบรนด์อาหารเสริมชื่อดังที่ขายดิบขายดี และโรงงานของหมิงอย่าง KAN Innovation ที่สาวหมิงสร้างขึ้นเองถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจสุดๆ และโรงงานแห่งนี้มีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 100 ล้านเลยทีเดียว เรียกได้ว่าทั้งสวยและเก่งสุดๆ เพราะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวที่สามารถคุมทั้งพนักงานและควบคุมการผลิตเองทั้งหมด แต่งานนี้ก็ไม่วายมีเสียงเมาซุบซิบจากชาวเน็ตที่สงสัยว่าจำนวนเงินหลัก 100 ล้านหมิงควักเงินลงทุนเองจริงหรอ งานนี้เรื่องถึงหูเมื่อไหร่รับรองว่าสาวหมิงเองจะออกมาเคลียร์แน่นอน ครั้งหนึ่งหลายคนคงจะจำกันได้จากกรณีของนางเอกสาวซุปตาของไทย อย่างชมพู่ อารยา ที่ได้เลิกลากับอดีตแฟนไฮโซหนึ่งธนวัฒน์วานิชานนท์ซึ่งคบหากันนานกว่า 8 ปี ก่อนจะมาพบรักและแต่งงานกับน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่เหตุผลของการเลิกในครั้งนี้ หลายคนเมาส์สนั่นวงการว่าเลิกเพราะหมิงอรินมาศเป็นมือที่3เข้ามาแทรกกลาง โดยพอไฮโซหนึ่งได้คบกับสาวหมิง สุดท้ายก็ไปไม่รอด เลิกรากัน ทางด้านไฮโซหนึ่งก็ได้ตามง้อสาวชมพู่ แต่สาวชมพู่ใจแข็งไม่ยอมกลับ อย่างไรก็ตามพอสาวหมิงได้ออกมาชี้แจงจากรายการ ก็มีโซเชียลจำนวนมากแห่คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก อาทิ ถ้าไม่มาออกรายการนี้ คนก็ลืมไปหมดแล้วนะ นี่เหมือนรายการลากมาแหกกลางสี่แยก ฮือฮา ขุดค้นกันอีกรอบ จำแค่ตอนเคสหนึ่งแฟนเก่าชมพู่ได้ ตอนนั้นจะไม่รู้ได้ไงอ่ะ เขาคบกันอยู่คนรู้ทั้งประเทศ งงค่ะ แบลไม่เชื่อ พูดเอาดีเข้าตัว เก่งมากๆ นิสัยเสียอย่างแรง ชาตินี้เธอคงไม่มีวันเจอรักแท้ อย่างไรก็ตามประเด็นดังกล่าวนั้นเดือดมากๆเลยจ้า งานนี้สาวหมิงจะว่าอย่างไรกันนะ